เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ยังลังเลในการสมัครสมาชิกช่อง GOLFMINITV อยู่นะครับกลัวที่จะไม่คุ้มหรือกลัวที่จะไม่ได้เกมโปรตามที่หวังนะครับผมก็ดูจากอันนี้ได้นะครับผมอัปเดตเกมโปรทุกวันนะครับในกลุ่มนะครับผมแล้วล่าสุดนะครับมีน้องสมาชิกคนหนึ่งทักเข้ามาบอกว่าพี่มีเกมนี้ไหมพี่ก็ตอบเดี๋ยวนั้นเลยนะครับบอกว่ามีเดี๋ยวพี่ดูให้นะครับผมพี่ก็ทำการโปรให้เป็นที่เรียบร้อยเลยไม่ถึง10นาทีครับไม่ถึง5นาทีพี่โปรเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็นะครับส่งลิงก์ไปให้น้องเลยนะครับก็บอกขอบคุณครับนั่นแหละครับมันก็คุ้มประมาณนี้เลยครับ20 บาทนะครับผมก็ได้คุยกับพี่ด้วยนะครับแบบตอบเร็วทันใจจริงๆเลยนะครับผมถ้าใครกดสมัครแล้วทักเข้าเฟซมาด้วยนะครับผมหรือไม่ก็ทัก IG มาได้นะครับผมเดี๋ยวไม่ได้เข้ากลุ่มกันนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับหรือถ้าไม่ทักพี่นะครับก็สามารถเข้าไปกดเข้าไปในช่องพี่นะครับแล้วกดคำว่าชุมชนนะครับจะมีโพสต์สำหรับสมาชิกอยู่นะครับสามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับผมแล้วก็เข้ามาเป็นครอบครัวมินิทีวีด้วยกันนะครับ
เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในช่อง GOLFMINI X2 นะครับผมวันนี้อยู่กันในเกมmanoknapula V 8.0 นะครับเป็นภาคที่ 6 แล้วนะครับผมตัวเกมที่มาแจกในครั้งนี้นะครับก็คือตัวเกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยหามาเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าดีที่สุด ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าดีที่สุดนะครับ ตรงนี้ แบบโคตรดีนะครับผมถ้าใครผมคิดว่าน่าจะเล่นได้เกือบทุกท่านเลยนะครับผม ผมคิดว่าเล่นได้เกือบทุกท่านเลยนะ คือมอดมันหาง่ายด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีบั๊กค้างอะไรด้วยนะครับ ตรงนี้เท่าที่เล่นมายังไม่มีบั๊กเลยนะครับ ประมาณนี้แต่ก็เสียดายที่มีโฆษณานิดหน่อยนะครับ อยู่ข้างบนหัวเรา แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้ดีที่สุดเท่าที่เคย เล่นมาแล้วนะครับ นี่ เป็นตัวมอดแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกทีละจุดแล้วกันว่า จะมีอะไรกันมั่งนะครับ โอเค อันนี้ก็เพิ่งเข้าเกมมาได้เลยนะครับผม สามารถโหลดได้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับตรงนี้ มีหลายคนขอเกมไก่เข้ามาแล้วแบบว่า มันค้างนะครับ ตัวเกมภาค 5 นะครับผม มันค่อนข้างค้างนะ ค้างหน้ามอดตรงนี้นะครับผม แต่อันนี้นะครับผม คือตัวเกมที่ดีที่สุดที่เคยหามาแล้วนะครับ ก็สามารถลองเอาไปเล่นได้เลยนะครับผม ตรงนี้ มา เดี๋ยวรอมันในนี่ก่อนนะครับผม โอเค รอมัน คุยเสร็จก่อนนะ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มาแล้วนั่นเองนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมการตีไก่ที่สุดยอดที่สุดใน 3 ประเทศนะครับ โอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ดูทางด้านตังนะก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดนะครับ Store Hack นะครับผม ตรงนี้สามารถเปิดได้ทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยเราตังเพิ่มเลยนะ ตังคือเพิ่มเลยนะครับ ไม่ต้องรีรออะไรทั้งสิ้น Chicken Hack นะครับผมไก่โกคู4นะครับ เปิดไว้นะครับผม แล้วก็ไซยู3เปิดไว้ให้หมดเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะ อัปเกรดเลเวลเนี่ยนะครับผม เพราะว่ามันจะอัปเกรดให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะครับ อัปเกรดเลเวลดูฮะ มันอัพไปถึงไหนก็ไม่รู้เนี่ย อัพได้เรื่อยๆเลยนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่ดีที่สุดที่ผมเคยหามาละนะครับผม ปกติมันต้องนั่งอัปเกรดเอง อันนี้คือมันอัปเกรดให้อัตโนมัติเลยนะ นี่ครับ อัปเกรด stat ให้อัตโนมัติเลยนะ ดูเห็นไหมครับ มันเพิ่มเองเลยนะ คือแบบไม่ต้องมานั่งอัพอ่ะนะครับ Unlock all chicken นะครับ ลองกดดูได้นะ ก็คือจะปลดล็อกทุกไก่ที่เล่นได้เลยนะครับ นี่เป็นไง อัพเต็มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูไก่ตัวสุดท้ายเราก่อนนะครับผม อันนี้คือปลดล็อกทุกอย่างจริงๆนะครับผม ไก่โกคูตรงนี้ก็เล่นได้นะครับ โอ้โห สุดยอดไก่น้อย3เห็นไหมไซอิ๋ว3นะครับ ที่เราปลดล็อกมา นี่นะครับ มีไก่อันนี้ก็เล่นได้ปกติ มันต้องใช้ตังค์ซื้อนะครับผมเนี่ย ผมก็เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันนะครับสำหรับไก่ตัวนี้นะ สาริมานกนะครับ ไก่กล้าม ตรงนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ นี่ โอ้โห แล้วแบบไม่ต้องไปเล่นมังกรด้วยนะครับ เขาปลดล็อกให้เลยนะสำหรับไก่โกคู ผมว่ามันดีตรงนี้แหละ มันแจ๋วตรงนี้เลย คือผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือมันปลดล็อกให้อย่างเดียวเลยอะนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดไปก่อนแล้วกัน พอเปิดปุ๊บ แล้วก็ปิดได้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้มันก็ปลดล็อกให้เลยนะ ก็คือกดปลดล็อกครั้งเดียวมันคือจะปลดล็อกให้ทั้งทุกตัวในเกมเลยนะครับ เราก็เป็นเจ้าของของทุกตัวในเกมเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า อันนี้แบบโอ้โคตรดีนะครับ พูดได้เต็มปากเลยนี่ มันก็อัปเกรดให้เรื่อยๆนะ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูกันที่อย่างอื่นกันมั่งนะครับผม Battle Room อันนี้ก็คือไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ คือเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะตรงนี้ Battle Room นะครับ อันตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้นะครับผม Static Hack นะครับไม่ต้องใช้ Dragon ตรงนี้สามารถใช้ได้นะ ถ้าใครอยากตีมังกรอะไรประมาณนี้นะครับผม Dragon Hack นะครับ set level มังกรนะครับผมแล้วก็ set level ต่างๆนะครับ rank hack ไม่ต้องก็ได้นะตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันปลดล็อกไก่ให้ครบทุกตัวแล้วนะครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องเล่น rank นะครับผม สบายๆเลยนะครับตรงนี้ คือใช้แค่2อันแรกก็คือชิลแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้อันอื่นละนะครับผม โซเชียลมีเดียอะไรก็เนี่ย เราใช้แค่ Chicken Hack กับ Store Hack นะครับผมตรงนี้เราเปิดกั้นโฆษณาไว้ได้นะครับ นี่นะแล้วก็ใช้กันที่โกคูตรงนี้นะครับผม unlock ได้หมดทุกอย่างนะครับ ตรงนี้มันบั๊กละนะครับผมเราเอาอันนี้ออก โอเค ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูแล้วกันนะครับ ให้มันอัพดูรัวให้เลยนะ อัปเกรด next level นะครับ นี่ฮะ เวลมันไปอยู่ที่114แล้วนะครับผมถ้าเราไม่กดหยุดนี่ไปหลักแสนหลักล้านได้เลยนะ ถ้าเรารอไหวอะนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเมื่อปลดล็อกอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการออกเข้าใหม่เพื่อเอาแฮกออกก่อนนะครับผมเพราะว่า มันจะเล่นแรงไม่ได้นั่นเองนะ มันจะขึ้นเตือนนะครับผมว่าเราแฮกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ทำการ เนี่ย อัพให้รัวๆนะครับ โอเค นี่นะครับ บูทพลัง บูทพลัง ดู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  โคตรโหดกระโดดยิง แต่อันนี้มันอาจจะเป็นเมนูหลอกได้นะ เพราะว่า มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ ดูคิดที่เข้า1,300อ่ะ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะ เวลาเล่นจริงมันไม่ถึงนะครับผม โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับไก่ เนี่ยครับผม เดี๋ยวจะไปเล่นแรงให้ดูแล้วกัน ผมขอออกเข้าใหม่แป๊บหนึ่ง โอเคครับ เมื่อเราทำการออกเข้าใหม่แล้ว เราไม่ควรไปยุ่งกับมอดแล้วนะครับผม เมื่อเราปลดล็อกไก่ของเราแบบได้ครบหมดแล้ว เราไม่ควรไปยุ่งกับมอดแล้วนั่นเองนะ เพราะว่ามันจะโดนแจ้งเตือนนะครับผม แจ้งเตือนว่าเราแบบทำการไอ้นี่อยู่นะครับผม online match เลย ใช้เป็นชื่อ อะไรก็ได้นะครับ GG นี่ฮะ คลาสสิก เราก็สามารถเล่นแรงได้ปกติเลยนะครับ ตรงนี้ สามารถเล่นแรงได้ปกติเลย แต่ผมจะไม่ไปต่อสู้ให้ดูแล้วกันนะ ผมกลัวคลิปมันติดเหลืองนะ เพราะว่าฉากต่อสู้นี่มันรุนแรง โอ้โห ลักไก่ผมอยู่ไหนเนี่ย ไก่ตัวสุดท้าย เพราะว่าเรามีทุกตัวเลยนะครับ อ้าว ไก่ผมไปไหนอ่ะ มีไก่ยูนิคอร์น โอ้ ไก่ผมหาย น่าจะชนะอยู่นะตอนนี้ คิดจะเข้า 99 เลยตัวนี้ โอเค ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดเหลืองนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย